ก็ให้สัญญาณแล้วเป็นฤกษ์มงคล นะครับ ทางด้านของ ครับก็ทางด้านประตูป่า เห็นแล้วนะครับอ่า ประตูเงินประตูทองนะครับ กว่าจะไปถึง มารับเจ้าสาวในห้องได้นะครับก็ต้องผ่าน ประตูป่าประตูเงินประตูทองก่อนนะครับถึงจะเข้าบ้านเจ้าสาวได้ เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้ทางด้านเฒ่าแก่ของฝ่ายเจ้าบ่าวก็กำลัง ติดต่อนะครับกำลัง พูดคุยกันนะครับว่า ยังไงนะครับก็ขอให้ ท่านได้เจรจา นะครับผ่านประตูเงินประตูทอง ได้สำเร็จรุ่งเรืองนะครับ ครับตอนนี้นะครับทางด้านเฒ่าแก่ของทาง เจ้าบ่าวนะครับก็กำลัง พูดคุยนะครับ ก็จะขอผ่าน ประตู นะครับผ่านเข้ามาแล้วนะครับก็มาถึงประตูเงินนะครับก็จะผ่านเข้ามาถึง บ้านเจ้าสาวได้นะครับก็ ผ่านผู้รักษา ประตูเงินประตูทองนะครับหลายด่านด้วยกันนะครับหลายด่านด้วยกันก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางด้านเจ้าบ่าวด้วยนะครับขอให้ สำเร็จรุ่งเรืองนะครับ ก็ นำโดยเฒ่าแก่ นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวแล้วก็ตามด้วยเจ้าบ่าวนะครับต้นกล้วยต้นอ้อย นะครับแล้วก็ ทานขนมขันหมาก นะครับทาน ของทานของทานไก่ทานหมู นะครับแล้วก็ทานขนมมงคลนะครับที่ทางเจ้าบ่าวได้จัดเตรียมมานะครับในวันนี้ ก็ ต่อ อยู่นะครับเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ ครับ นะครับ ช่วยช่วยดูแลสถานที่ตรงนี้ด้วยครับทางด้าน